สวัสดีครับท่านผู้ชม บ้านสวนเกษตรแสนสุขยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ ครับ มื้อนี้ผมออกมาสวนครับ ผมที่มีภารกิจหยัง คอยไปติดตามชมเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ครับ มื้อนี้ ผมออกมาสวนคือเก่าครับมาสวนมาเบิงสวนแก้วมังกร เบิงสวนแก้วมังกรครับโอ้ยมาเบิง หญ้าขึ้นหลายหลายครับอยู่ โคนต้นหญ้าขึ้นหลาย แต่เวลาละบัดที่นี้ผมสิได้ดูแลเขา สิได้ดูแลเขาแล้วที่นี้พอเบิดฝนแล้ว แต่ก่อนติดฝนอยู่ มีแต่ฝนมีแต่พายุบ่ได้เฮ็ดหยังน้ำท่วม ผมก็ปล่อยไปเลย ตายเนี่ยก็มีหากเน่าต้นเน่าก็มีครับ ต้นเน่าก็หลายผมได้ตัดออกมาช่ำใหม่ ตัด ตัวมันเน่าออกตัวมันเหลือง ออกมาช่ำใหม่ ก็เลยปลูกลงใหม่ครับก็เลยปลูกลงใหม่หญ้าขึ้นเต็มเลย มื้อนี้ภารกิจผมก็คือ เสียววัชพืชนี่นะครับวัชพืชอยู่รอบโคนเสาต้นมังกรนี่แหละ ต้นแก้วมังกรนี่คือหญ้านี่แหละครับ ผมสิ โศกหญ้าออกครับ นี่ จะโศกหญ้าออกจากต้นแก้วมังกร แต่ก็สิใส่ปุ๋ยครับผมสิใส่ปุ๋ยมื้อนี้ ผมเตรียมปุ๋ยคอกไว้แล้วปุ๋ยขี้วัว ใส่ปุ๋ยขี้วัวครับวันนี้ใส่ปุ๋ยขี้วัว มื้อนี้ละภารกิจผมก็คือมื้อนี้ละ คืออันนี้แหละมื้อนี้ ใส่ปุ๋ยขี้วัวครับมันมีเห็นบ่มีแต่หญ้าเต็มหนึ่ง ผมสิโศกหญ้าออกขุดหญ้าออกจากโคน ต้นแก้วมังกร เพราะว่า ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเพิ่นก็สิ ญาติ กินปุ๋ย กินฝุ่นเบิด พวกวัชพืชพวกหญ้าทั้งหลายก็เลยสิขุดออกก่อนจักหน่อย แล้วก็จังสิลงปุ๋ยรอบๆต้นเพิ่น ได้เวลาปรับปรุงเพิ่นแล้วไปที่นี่เพราะว่าหมดฝนแล้ว ดูแลเอาใจใส่เพิ่นก่อนที่นี่ ช่วงหน้าฝนนี่ปล่อยปลาละเลยอยู่ผมว่า เพราะว่ามีแต่ฝนฝนตกแค่ยังก็บ่ได้น้ำ ท่วมน้ำ ผมปลูกไว้3 เดือนนะครับ3 เดือนแล้ว ยังไม่ ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยคือ มีแตก ยอดออก แค่ต้น2ต้นแค่นั้นครับ ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ลงปลูก3 เดือนแล้ว จริงๆแล้วมันควรจะออก ผมก็คาดว่าน่าจะ เจอปัญหา ช่วงน้ำท่วมช่วงฝนนี่แหละเขาได้ หากเขาเลยบ่เดิน หากบ่เดินแล้วก็บ่แทงยอดผมคิดว่า ที่นี่พอแรงแล้วตกแรงแล้ว ฝนเบิดแล้วผมก็คงจะเฮ็ดเขาล่ะ ลองเบิ่งเขาสิแตกยอดออกบ่ มื้อนี้ผมก็สำรวจเบิ่งแล้วมีแต่แตกออกนิดหน่อยครับมีแตกยอดออกนิดหน่อยแค่ต้นสองต้น เพราะว่ามัน70กว่า 70กว่าหน่อพัน 70กว่าท่อนพัน ผมลงไว้ ถือว่ายังบ่ทันเห็น ความคืบหน้าเท่าใด ครับเอามื้อนี้ เอาหญ้าออกก่อนเดี๋ยวจังสิลง ฝุ่นขี้งัวครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ เอาหญ้าออกจาก ต้นแก้วมังกร จากเงาแก้วมังกรจากโคน ต้นแก้วมังกรแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกครับเป็นปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวพื้นบ้านเฮาครับ นี่ครับ ต้องเอา วัชพืชออกก่อน เอาพวกหญ้าออกก่อนครับถ้าสันสิมาแย่งเพิ่นสิมาแย่งอาหาร แย่ง ปุ๋ยเพิ่น ครับ ดูแลบำรุงรักษาละทีนี้ เอาใจใส่เพิ่นก่อน บ่ทันขึ้นครับเห็นบ่ผมปลูก3 เดือนยังมันขึ้นยังคือเก่า <laughs> ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม แต่ว่าก็ มีอยู่ 2-3 ต้นที่ผมว่านี่แหละขึ้นมา มีแตกขึ้นมาให้เห็นอยู่ นี่ครับ ก็ทำเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งตัวเพิ่นแตกยอด นี่ครับตัวเพิ่นแตกยอดออก แตกยอดออก นี่ครับนี่ตัวนี้เพิ่นแตก นี่ตัวนี้ละเห็นแตกยอดออกมา ตัวน้อยๆอีกเนาะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็แตกยอดออกมาแล้ว2ยอด ตัวนี้ก็แตก2ยอด ตัวนี้2ยอดต้นไหนอีก2ต้นละ2ต้น ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ ที่เห็นก็คือออกมาเป็นบางส่วนนิดหน่อย จาก72ท่อนพัน72ท่อนพัน แก้วมังกร ไส้แดง แก้วมังกร เอิ้นว่าพันแดง พันสีม่วง ตัวน้อยๆอีกเนาะ ตัวนี้มี ครับ นี่ตัวนี้ก็ออก ยอด เท่าที่เห็นมันมีอยู่4ท่อนพัน พื้นแท่งออกมา ให้เห็น ก็ค่อยบำรุงดู ปุ๋ยบำรุงฝุ่นกันต่อไป เบิ่งกันต่อไปครับ พยายามต่อไป ผู้ใดมี เคล็ดลับดีๆมาบอกผมแหน่ คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เคล็ดลับดีๆ เพิ่นแตกยอดไวๆ ผมก็สิเริ่มเฮ็ดเพิ่นนั่นล่ะที่นี่เริ่ม เอาใจใส่เพิ่นละเบิดฝนแล้ว ครับ ก็ปรากฏว่า แก้วมังกรเรียบร้อยวันนี้ เอาวัชพืชออก จากโคนต้นแล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้วัว เรียบร้อยครับภารกิจวันนี้ ผมก็เลย หา ข้อมูล ตารางเปรียบเทียบธาตุอาหาร ของปุ๋ยคอกเรา มาให้เบิ่งเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยคอก ปุ๋ยสัตว์เลี้ยงเรานี่แหละมาให้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจไปเบิ่ง ว่าเราสิเอา ปุ๋ยคอกแบบใดไปใส่ กับพืชชนิดใดนะพอดีผมได้ไปหาข้อมูลมา ให้เบิ่ง พี่น้องก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งว่า ธาตุตัวใดมันธาตุอาหารตัวใดเปอร์เซ็นต์มันสูง ก็เลือกเอาไปใส่ครับ เหมาะกับผักกับต้นไม้ใบหญ้าอิหยังเขาก็เบิ่งเอาครับนั่นแหละ ก็จะมี3ธาตุหลักๆนี่แหละ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนี่แหละ NPK ที่เขาว่าล่ะที่ เขาโฆษณาหรือเขาบอกกันนั่นแหละว่า ธาตุอาหารหลัก NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่แหละ ธาตุอาหารหลักแต่ว่าอยู่ในปุ๋ยคอกเขาเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยสัตว์เลี้ยงเขามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็เลือกเอาไปใส่เอา ก็อยู่ประมาณนี้แหละ มันก็มีความสำคัญของมันแต่ละธาตุจะบ่คือกัน อย่างพืชเท่านี้ ต้องการธาตุไนโตรเจนนี่หลาย เพราะว่ามันเป็นเสริมสร้างใบตัวนี้เฮ็ดให้พืช เจริญเติบโตแข็งแรงรวดเร็วตัวนี้ ไนโตรเจนนี่ต้องมีให้เพียงพอนะครับ ถ้าตัวใดพืชตัวใดมันมีไนโตรเจนเพียงพอมันก็จะมีใบมันก็จะเขียวงามตัว เขียวงามสดใสใหญ่ไว อันนี้คือไนโตรเจน ส่วนฟอสฟอรัสนี่ ก็พืชก็ต้องการคือกันไปเร่งการเจริญเติบโตของรากคือเฮ็ดให้รากแพร่กระจาย แตกรากหลายนะแตกรากหลาย เพราะว่า พืชแต่ละชนิดถ้ารากมันหลายมันก็หาอาหารเก่งนะ อาหารเก่ง พืชก็โตไว มันก็ไปเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮานี่เจริญเติบโต แล้วก็โพแทสเซียม ส่วนโพแทสเซียมนี่ก็มีส่วนสำคัญคือกันครับ เป็นธาตุอาหารที่ช่วยในการสังเคราะห์น้ำตาลแป้งและโปรตีนครับ ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญคือกัน ก็ดึงน้ำตาลจากใบไปสู่ผลเฮ็ดให้ หน่วยผลไม้รากไม้เฮานี่เติบโตเร็วและมีคุณภาพดี ต้านทานต่อโรคดีก็รสชาติของผลไม้รากไม้เฮาเนี่ยก็จะแซ่บ เพราะว่ามันซอยกันทั้ง3ธาตุนี่แหละมีความสำคัญเบิดครับ มีความสำคัญเบิดคือเฮาพยายามเฮ็ดให้เพียงพอใส่ให้มันเพียงพอกับพืชผักของเฮา ครับก็พยายามใส่ให้เพียงพอ ธาตุอาหารทั้ง3นี่แหละครับ NPK เนี่ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยพยายามใส่เพียงพอ ปุ๋ยคอกเฮาถึงมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อย แต่ว่าก็เฮ็ดให้งามนานงามเร็ว จะไปเปรียบเทียบกับ ปุ๋ยเคมีเพิ่น ก็บ่ได้ดอกเพราะว่าปุ๋ยเคมีเพิ่นปรุงมาคล้ายๆว่าเพิ่น เป็นสูตรเข้มข้นแล้วครับ ก็ แล้วแต่เลือกเอาปุ๋ยเคมีจะเอาบำรุงหยัง ก็เลือกเอา อย่างสูตรเสมอๆเนี่ย15 15 15นี่ก็คือ มันสิมีแต่ละสูตรก็คือ 15% อย่างปุ๋ยเคมีเพิ่นนี่ก็อย่างสูตร15 15 15สูตรเสมอที่เฮาใส่กันนี่แหละก็คือ ก็จะมี NPK อย่างละ 15% 15% ใน 100% ก็มีอย่างละ 15% นะสูตรเสมอเพิ่นเอิ้นสูตรเสมอนี่ล่ะ แต่ว่าพวกนี้ก็จะงามไวปุ๋ยเคมีก็จะงามไวแต่ก็งามบ่ได้นานคือปุ๋ยคอกเฮาหรอกปุ๋ยคอกเฮามันจะงาม นานงามทน งามโดน ครับก็พ่อแม่พี่น้องก็เลือกใส่เอาครับเลือกใส่เอาใส่วิจารณญาณเอาจะใส่แบบใดก็ได้ครับผมก็มีข้อมูลมา แนะนำแล้วก็มีข้อมูลมาแบ่งปัน ได้ซ้ำนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็เลือกใส่เอาจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือจะใช้ปุ๋ยคอก ครับผมก็มีข้อมูลมาแจ้ง แค่นี้แหละครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำครับบัดทีนี้ ใส่ปุ๋ยขี้งัวแล้วที่นี่รดน้ำ ไล่รดน้ำ ให้ ปุ๋ยเขาซึมลงไป หาราก ของแก้วมังกรครับ ตอนนี้ กำลังรดน้ำครับรดน้ำพอชุ่ม ไม่รดเยอะพอให้ชุ่มๆครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัว ใส่ปุ๋ยขี้วัวเสร็จแล้วก็รดน้ำต่อครับรดน้ำต่อ ให้น้ำปุ๋ยเขาซึมลงไปใส่หากมัน ให้หากเขาเดิน ผมจะ รดน้ำ ประมาณมือเว้นมือครับเดือนละ2 มือรดเทื่อหนึ่ง วันเว้นวันครับ ไม่ต้องรดทุกวันแก้วมังกร ถ้าหน้าฝนไม่ต้องรดเลย น้ำเกินด้วยครับ